สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาเที่ยวงานนะครับผมกาชาดนะครับผมหนองบัวลำภูนะครับ มีช้างใหญ่มานะครับ อยู่หน้าพระตำหนักนะครับผม พระนเรศวรมหาราชนะครับผมวันนี้เราจะขึ้นไปไหว้ข้างบนนะครับท่านผู้ชมเอาตามมาเลย นี่ครับ วันนี้มาทำบุญนะครับ งานกาชาดนะครับ มาทำบุญงานกาชาดนะครับ หนองบัวลำภูนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 27 นะครับผม มกราคมนี้ให้มาเลยนะครับผม ต่อรองเท้าก่อนนะ1 นาทียัง ไหว้นมัสการนะครับ พระนเรศวรมหาราชนะครับผม ขอพรนะ